เอากระย่างน้ำมันน้ำน้ำนี่
ฉันสิรู้บ่ฉันนึกว่าให้เธอ
พี่นกอยู่แถวไหนวะ
เออโอเค
อืม อืม
พี่กำลังหาแสงให้
ปวดฉี่รู้ไหมเหตุผลทำไมถึงอยากอยู่ใกล้ๆป่า ก็จะได้ไปนั่งแอบฉี่ไง ถ้าเขาปวดเยี่ยวเขาจะไปเยี่ยวใส่
ดีดีดี มันมีห้องน้ำ เออตรงเนี้ยดี
ยังบ้านได้ปรุงเลยจ้า
โอ้ยได้กินส้มตำแล้วเด้อบัดนี้
หนูหนูถึงบอกว่าหนูว่าอยากไปอยู่กลางชุมชนไงเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวเขาจะได้เขาจะได้กินส้มตำเราใช่ไหมนงนงปลาร้านงนง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ต้องมาอยู่ไกลๆแด้อีหยังชนะ
อืมคุณอ่ะอ่ะอุปกรณ์
นี่ ส้มตำอยู่นี้เออ
อุปกรณ์มัวมาฝาก ลาบปากกันมื้อนี้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหนูไม่ได้ตั้งทายอย่าเฝ้าไทย อย่าเฝ้ามาก่อนด้วยนะคะ วันนี้เอาส้มตำมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ เบิ่งดู หอมปลาแดก ไม่รู้รสชาติมันจะเป็นแบบไหนเด้อ วันนี้เอาถั่วมาด้วยนะคะใส่อะไรบ้างคะอันนี้น้ำจิ้มมะม่วงพี่นกเบิ้ง มันสิเหม็นบ่คะน้ำจิ้มมะม่วง โอ้ยน้ำลายไหล ไหลแตก ม่วงพี่นกดูสิ ดูสิ
โอ้ยน้ำลายแตกตัว
ไหลแตกไหลแตกนะคะ คุณน่ะดูดูดูมาดูใกล้ๆพี่นกดูสิ
โอ้
เบิ่งหนูตั้งใจปั้นถั่วงอกหนูให้มันทันมือนี่เลยเด้นี่
เออ
ผัดหมี่จ้า ส่วนผัดหมี่เอามาคนละกล่องเลยค่ะ
อืมน้ำลายไหล
ผัดหมี่คนละกล่องเลย้
โอ ย
เลิศเลิศ
ลาบลาบปาก <laughs>
ผัดหมี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำส้มตำก่อน
วิธีตำส้มตำ
ค่ะนี่ทำมาอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็
นี่น้ำลายไหลแล้วรอแล้วค่ะคนคนรอกิน
เอาถุง เอาถุงขยะมาด้วย
คนรอกินน้ำลายไหลรอค่ะ
นี่นะคะแกะ
อ่าอ่า
อ่า อือฮึ พอมาคือถุงบ้านเขาอุปกรณ์น้องมีหมดเลยนะคะ
เออ
ถุง
ฉันว่าแล้วฉันนึกในใจว่าฉันต้องได้กินส้มตำแน่เลยเพราะว่าบ่นให้เธอฟัง <laughs> พี่พี่อยากกินส้มตำ
โอ้ยดูสิหอมมากเลยพี่น้องหอมไหม
เออได้กินไหมได้กินไหมได้กินผ่านกล้องไหม
โอ้ย อือหือขอโทษได้หลายด้วยจ้า
อ๋อลมมันแห้งอยู่ดอกเขาบ่ได้กินเท่าดอก
เจ้าไปยังกระซังเด้อ
อืม กินของปลากินของปลาแบบ
อือหืออือหือ หุย ฝา
ท้องพี่มันเริ่มแบบว่ามันเหมือน cooking อยู่ข้างในอ่ะ <laughs> มันหิวอ่ะ
คุณอะ
นี่แหละเรียกว่าส้ม
<laughs> บ่เคยดินี่ครั้งแรกนี่นี่
ส้มตำ ส้มตำชุดเอ่อส้มตำยุคใหม่
ครั้งแรกนะคะ
เขาก็ทำอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้เขาทำแบบว่ามันเซ็ง
ดูสิ
อือคุณแม่น่ากินมากเลยโอ้ซูมใกล้ๆอืมน้ำลายแตกอ่ะ
<laughs> บอกอุ๊ย ได้นะคะ
น้ำลายแตก
โอ้ ยเป๊ะเวอร์อะ
ดูสีนะคะ สีสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยหามเอ้ย
ผ่าน ผ่านมากเลยผ่านผ่านเลยเนี่ย อืม
แม่ส้มตำป่องไข่
<laughs> อือฮึ เลิศค่ะ
สมถึงว่า
เลิศนะคะ
ดูค่ะคุณผู้ชมคะ ดูสีสันนะคะ
อืม กระดาษทิชชู่ไปไหนล่ะคะ
เส้นมะละกอสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยหามเอ้ยอยากเลยหิว
เฮ้ยข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวน้ำบ่
<laughs> บ่มี <laughs> บ่มีข้าวเหนียวค่ะ
พี่
ก็ถึงเอาอันนี้มาไงนั่นเอาไอ้ไอ้เส้นหมี่ไง
เออ ผัดหมี่เออ แทนกันได้เออ ในระหว่างรอส้มตำเราก็ชมวิวไปก่อนนะคะท่านผู้ชม พวนกินส้มตำค่ะคุณแม่เป็นไงล่ะ
เอาเอาให้นะ
พวนอ่ะโอ้ยลมบักแห้ง
โอเคนะคะ
อ่า
นี่แหละ
ต้นตำอืม
นี่นะคะ ก็ผัก
ซูมกันซูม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 
อันนี้เอาอะไรคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาเลยคนละอันไปเลย
อ่าขึ้นแสบแสบ เป้
คนละอันไปเลยค่ะ
อ่าขึ้นลาบปากขึ้นแต่วันนี้โอ้ย
ดูสิ
อืมน้ำลายแตกเมียว
อืม ปิกนิกค่ะ เลิศ
ตำบักหุ่งแซ่บแห้งได้กินส้มตำอร่อยมากค่ะ
อืม
อืมแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไม่เธอต้องถอดกางเกงสิต้องลงชุดว่ายน้ำ
มันมืดนะ มันมืดนะ
ไม่มันไม่เหมือนทะลุตูดถอยตูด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 ลงไป
มันมืดกิริมันมืดกิริ
สิก็มืนว่ะ
เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า จะมาจะมาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูถอดเสียออกก่อนถ้าเทียนหนูตก
ใช่ใช่มาขึ้นมากางเกงมันขาวเดี๋ยวมันเลอะปุ๊เป้ เอาผ้าเช็ดตัวห่อไปดากได้กับเรื่องของดากแล้วเอาจะไปเก็บหอยเก็บปูอ่ะ
พี่น้องบ่สนใจเด้ อ้าวใส่เลยโอ๊ยโอ๊ย
ไปเก็บหอยเก็บปูค่ะ ไม่ได้ลงแบบเหมือน เหมือนสวยๆจุ่มนะคะ ถลอยถอยตูลงไปค่ะ เอาเลย เก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม เก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วคุณผู้ชม น้ำหนาวไหมปูเป้
แล้วมันไปได้ฮอดไสล่ะ
ลงไปเรื่อยๆ
มันเป็นอันนี้แหม
ลงไปเรื่อยๆ
คุณป้าชมคุณปวดเยี่ยว สบายดากคักโอ๊ย โอ้ my god ย้านมือ โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวก่อน
ผู้เดียว
เออ เออถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอ บางครั้งก็บ่ต้องเว้าหลายดอกอีหลี
กินบรรยากาศไงปูเป้เห็นไหม
อือ อีหลี
เออ
บ่ต้องบ่ต้องเว้าหลายว่าซี้นะ
เดี๋ยวพี่จะถ่ายวิวให้ด้วย แล้วก็ถ่ายเธอ
เบิ่งอันนั้นอันนี้มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เนาะ เราบ่จำเป็นต้องมีสาระเสมอไป
เออ เอาความบันเทิง เอาความบันเทิง
อย่าปากอย่าปาก
โอ้ย มันก็ยังมีหม่องหันหม่องนี้
พี่นกอย่าฟ้าวเว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอานกก่อน โอ๊ยไปแล้วเมื่อกี้มันอยู่ใกล้ใกล้มีคนโยนอิหยังให้ซั้นเดะ
อืม